สวัสดีครับก็ทุกวันนี้นะครับผมทองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแพงมากๆนะครับบาทหนึ่งก็ปาเข้าไป ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับถ้าเป็น สามสี่ ปีก่อนเนี่ยอยู่ที่บาทละแค่ สองสาม หมื่นแค่นั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทองขึ้นมาเร็วมากๆนะครับใครเนี่ยที่เริ่มจะสะสมทองนะครับผมอาจจะมีงบไม่เยอะนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอยากที่จะซื้อทองเนี่ยจะซื้อเป็นแบบไหนดีนะครับที่จะคุ้มที่สุดมีอายุการใช้งานที่นานนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาพาเลือกนะครับทั้งทองแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณนะครับโดยเฉพาะตัวของทองรูปพรรณผมบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้องค์ความรู้ในการเลือกนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำหนักของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับและปัญหาการใช้งานเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้นะครับผมและนำไปเลือกทองเนี่ยผมรับรองครับว่าเราจะเลือกทองได้อย่างคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการแชร์ความรู้แบบไม่มีกั๊กเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มาขายของนะครับแต่ว่าจะมาแชร์เป็นความรู้แล้วก็จากประสบการณ์ที่ลูกค้านำทองไปใช้งานจริงนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าที่มาของงบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับมาจากการที่ผมเลือกเป็นน้ำหนักไม่เกินครึ่งสลึงนะครับผมถ้าน้ำหนักหนึ่งสลึงเนี่ยมันจะเกิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชื่อคลิปมันเลยกลายเป็นงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับผมจริงๆผมจะตั้งเป็น หนึ่งหมื่น แต่ว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยมันไม่สามารถที่จะซื้อทองหนึ่งสลึงได้นะครับเพราะว่าหนึ่งสลึงเดี๋ยวนี้เนี่ยมันราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะซื้อได้แค่ ทองครึ่งสลึงนะครับซึ่งราคามันจะไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับผม โอเคครับทีนี้ถ้าเราจะ มีงบ เจ็ดพัน บาทแล้วจะซื้อทองเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะซื้อทองเป็นทองแท่งหรือว่าทองรูปพรรณนะครับถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับผมในยุคนี้เนี่ยยุคที่มีการพัฒนาของเทคโนโลยีในการผลิตทองเนี่ยเราจะเห็นทองตั้งแต่น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเลยนะครับน้ำหนักทอง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมน้ำหนักทอง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ์ดครับผมซึ่งเขาจะทำมาเป็นลักษณะของการ์ดและส่วนที่เป็นทองจริงๆเนี่ยจะมีแค่ตัวที่มันเป็นแผ่นที่มันเป็นตัวทองตรงตรงที่ผมวงกลมให้เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวทองแท้นะครับซึ่งก็เป็นทอง เก้าสิบเก้า อะไรเงี้ยแล้วแต่คนผลิตนะครับบางคนก็ผลิต เก้าสิบหกจุดห้า บางคนก็ผลิต เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งที่ให้ดูเนี่ยนะครับผมทองพวกนี้เนี่ยเป็นทองแท้สามารถที่จะขายคืนได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าบางร้านก็อาจจะไม่รับซื้อนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างบางนะครับเวลาที่เอาไปหลอมหรือว่าเอารวมกันกับทองอื่นๆไปขายเนี่ยนะครับมันอาจจะปลิวหายไปได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นทองพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อเก็บนะครับเพราะว่าโดยรวมนะครับผมเวลาที่เรานำไปขายเนี่ยนะครับมันจะโดนกดราคานั่นเองนะครับทำให้เรามีโอกาสขายขาดทุนนั่นเองนะครับหรือบางร้านก็อาจจะไม่รับซื้อเลยนะครับบางคนอาจจะมีแนวคิดที่ว่าเฮ้ยสะสมทองที่เป็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยและเอาไปแลกเป็นทองทีเดียวได้หรือเปล่านะครับเช่นน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเราก็สะสมไปนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับราคา ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับ สามร้อย สี่ร้อย บาทก็สามารถที่จะซื้อทองได้แล้วเราสะสมพวกนี้เนี่ยไปแลกเป็นทองหนึ่งกรัมแบบนี้เลยเนี่ยได้หรือเปล่านะครับต้องบอกงี้นะครับว่าเวลาที่เราสะสมหรือว่าซอยทองให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับและนำมาแลกทีเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าเราจะเสียค่ากำเนิดหรือว่าค่าบล็อกเนี่ยของตัวน้ำหนักน้อยๆเนี่ยหลายรอบนะครับผมและเวลาที่เราเอามาขายคืนเราก็จะโดนหักอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เราซื้อน้ำหนักหนึ่งกรัมเก็บสะสมซื้อหนึ่งกรัมไปเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนึ่งกรัมก็ราคาไม่แพงนะครับโอเคครับจากน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเนี่ยนะครับผมต่อมาเนี่ยก็คือน้ำหนักที่ผมเคยเห็นก็จะมีพวก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า นะครับค่อยๆขึ้นมานะครับผม ศูนย์จุดแปด พวกนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับพวกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเอาไปอัดกรอบเพื่อให้มันเหมือนทองคำแท่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทองคำแท่งนะครับมันยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าทองคำเปลวหรือเป็นทองแผ่นอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างบางมากนะครับเวลาไปขายเนี่ยก็จะไม่คิดเป็นราคาทองคำแท่งนะครับโดยส่วนใหญ่ยกเว้นว่าเราเอาไปขายคืนร้านเดิมที่เขาเป็นร้านที่ผลิตนะครับผมแต่ถ้าเอามาขายตามร้านทองทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ถูกตีเป็นทองคำแท่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นทองคำแท่งจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นน้ำหนักหนึ่งกรัมขึ้นไปนะครับน้ำหนักหนึ่งกรัมขึ้นไปเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อขายในราคาของทองคำแท่งได้แล้วเวลาไปขายคืนเราก็จะไม่โดนกดราคานั่นเองนะครับผม ส่วนน้ำหนักหนึ่งกรัมนะครับราคาทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือราคาที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยทองหนึ่งบาทเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย นะครับทองแท่งหนึ่งกรัมก็จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับบวกลบห้าสิบบาทนะครับผมค่าบล็อกแต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งถือว่าเป็นงบที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับในการลงทุนทองคำแท่งเริ่มต้นนะครับก็คือน้ำหนักทองหนึ่งกรัมนั่นเองนะครับทีนี้นะครับถ้าขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็นทองคำแท่งครึ่งสลึงซึ่งก็จะอยู่ในงบ เจ็ดพัน บาทของเราอยู่นะครับก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน นะครับสี่ร้อย บาท ราคา หกพันสี่ร้อย บาทเราก็สามารถที่จะซื้อทองคำแท่งครึ่งสลึงได้เหมือนกันสามารถที่จะซื้อและขายในราคาของทองคำแท่งได้ไม่โดนกดราคานะครับทองคำแท่งเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเก็บทองนะครับไม่อยากใส่ทองนะครับผมรู้สึกว่ามันเกะกะหรือปัญหาของมันเยอะนะครับอาจจะมีหลุดมีขาดมีบุบนะครับมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับทองรูปพรรณน้ำหนักน้อยๆก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นการเก็บทองคำแท่งแทนก็ได้นะครับผมแล้วก็เวลาขายเนี่ยมันจะได้ราคาที่ดีกว่าทองรูปพรรณด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นข้อแนะนำของการลงทุนในทองคำแท่งที่น้ำหนักไม่เกินครึ่งสลึงหรือว่างบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับ สรุปก็คือเราซื้อน้ำหนักหนึ่งกรัมขึ้นไปนะครับก็จะมีน้ำหนักที่ซื้อได้คือหนึ่งกรัมกับครึ่งสลึงนะครับผมที่จะอยู่ในงบ เจ็ดพัน บาทหรือว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทของเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะลงทุนทองคำแท่งได้แล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวทองรูปพรรณนะครับซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทองรูปพรรณที่น้ำหนักน้อยกว่าครึ่งสลึงลงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำครับแต่ว่า ถ้าเรามีงบ เจ็ดพัน บาทและอยากซื้อทองจริงๆเนี่ยมันก็มีวิธีเลือกทองรูปพรรณที่น้ำหนักน้อยกว่าครึ่งสลึงอยู่นะครับว่าจะเลือกยังไงให้มันอายุการใช้งานได้ ทนทานคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับโดยทองรูปพรรณที่น้ำหนักน้อยๆนะครับเราจะเห็นขายกันเต็มเลยนะครับในโลกออนไลน์คือราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับผมพันกว่าบาทนะครับพวกน้ำหนัก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุด ห้า นะครับผมหรือว่าน้ำหนักที่มันน้อยกว่านั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางจริงๆนะครับคือน้ำหนัก ศูนย์จุดหก กรัมที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยมันก็บางอยู่แล้วนะครับถ้าน้ำหนักน้อยกว่า ศูนย์จุดหก ไปอีกเนี่ยอายุการใช้งานก็จะยิ่งสั้นลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่พอจะซื้อได้เนี่ยผมก็แนะนำเป็น ศูนย์จุดหก กรัมนะครับที่ต่ำที่สุดที่จะซื้อได้นะครับไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือหน้าร้านก็ตามนะครับก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าแหวน ศูนย์จุดหก กรัมเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แหวน ศูนย์จุดหก กรัมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะวงค่อนข้างเล็กนะครับเล็กมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะบางนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเนี่ยพยายามเลือกนะครับแหวนที่ไม่มีหัวนั่นเองนะครับเป็นแหวนเกี้ยงหรือว่าแหวนที่เป็นลายรอบวงนะครับอันนี้จะเป็นลายรอบวงนะครับผมเป็นลายที่มันจะไม่มีหัวนะครับให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับจะแข็งแรงที่สุดนะครับในแหวน ศูนย์จุดหก กรัมหรือเป็นลายเกลี้ยงไปเลยนะครับผมก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับเวลาที่มันบุบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่สังเกตเห็นได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะ ใส่ได้ต่อไม่ไม่น่าเกลียดเกินไปนั่นเองนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าแหวนเนี่ยเวลาที่มันบุบเนี่ย มันไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับผมมันซ่อมยากมากๆมันจะต้องเปลี่ยนทองอย่างเดียวนะครับซึ่งค่าเปลี่ยนก็แพงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเลือกแหวนที่โอกาสบุบเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเองนะครับถ้าเป็นแหวนหัวนะครับผมแหวนที่หัวหัวมันจะโป่งๆอย่างเช่นพวกแหวนแบบนี้นะครับมันจะมีหัวแบบนี้ใช่ไหมครับโอกาสที่หัวมันจะบุบเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกแหวนที่มีหัวแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรเลือกนะครับสำหรับน้ำหนัก ศูนย์จุดหก กรัมนะครับผม หรืออย่างแหวนแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแหวนที่หัวของมันเนี่ยจะโป่งนะครับจะสังเกตว่าตัววงของมันจะไม่เท่ากันนะครับผมตัววงเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเล็กแต่ตรงนี้มันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับหัวมันจะโป่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนที่เป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับโอกาสที่หัวจะบุบเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมโดยเฉพาะน้ำหนักน้อยๆเนี่ยโอกาสบุบสูงนะครับแล้วก็พอบุบแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช้งานเลยนะครับจะไม่เหมือนพวกแหวนเกี้ยงนะครับเวลาที่มันบุบเนี่ยมันเราสามารถที่จะซ่อนได้นะครับผมแต่แหวนที่มันเป็นหัวเนี่ยเราจะต้องโชว์หัวของมันใช่ไหมครับแล้วถ้าหัวของมันบุบเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะใช้แล้วนะครับก็จะต้องเอามาเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเลือกแหวนน้ำหนักน้อยเนี่ยพยายามเลือกแหวนที่ไม่มีหัวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นน้ำหนักทองหนึ่งกรัมนะครับซึ่งหนึ่งกรัมเนี่ยจะมีลายให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทุกวันนี้แต่ว่าลายที่ผมแนะนำก็จะยังเหมือนเดิมก็คือเป็นพวกลายที่มันเป็นลายรอบวงนะครับผมเป็นลายรอบวงนะครับ คือจะเราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าตัววงของมันเนี่ยจะเท่ากันนะครับจะไม่มีส่วนไหนที่มันโป่งขึ้นมาหัวมันจะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับหรือว่าเป็นลายเรียบแบบลายที่เป็นลายตะปูอย่างนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับพวกลายที่เป็นลายเรียบหรือว่าหัวที่มันไม่โป่งมากนะครับหัวที่มันตันๆอย่างลายตะปูเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยน้ำหนักหนึ่งกรัมนะครับผมเราก็มีแหวนหัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหัวของแหวนหนึ่งกรัมเนี่ยมันจะเริ่มมีความแข็งแรงแล้ว ถ้าเราจะเลือกแหวนหัวนะครับก็จะเป็นพวกหัวที่มันแคบๆนะครับผมเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โป่งมากเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้นะครับตัวก้านของมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วจะไม่เหมือนตัวแหวน ศูนย์จุดหก กรัมนะครับอันนั้นเนี่ยแหวนหัวเนี่ยมีโอกาสที่หัวมันจะบุบนะครับแต่หนึ่งกรัมเนี่ยตรงหัวของมันเนี่ยจะเป็นตัวตันขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับแหวนที่น้ำหนักหนึ่งกรัมขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีแหวนที่มันเป็นก้านสองก้านแบบนี้นะครับผมนะเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนสองเส้นอย่างนี้นะครับปกติเนี่ยแหวนมันจะเป็นเส้นเดียวไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแต่ถ้ามันมีสองเส้นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยความแข็งแรงของมันก็จะลดลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกแหวนหนึ่งกรัมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นแหวนที่มันเป็นเส้นเดียวอย่างนี้นะครับอย่าไปเลือกแหวนที่มันเป็นสองเส้นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าความแข็งแรงของมันเนี่ยจะน้อยลงนะครับแล้วก็โอกาสบุบก็ค่อนข้างสูงที่สำคัญแหวนนี้มันมีหัวด้วยเห็นไหมครับและหัวของมันก็ จะเป็นโป่งๆออกมาอย่างนี้นะครับมันจะเป็นโป่งๆออกมามันจะไม่ใช่แหวนที่เป็นหัวตันนะครับเพราะฉะนั้นแหวนหนึ่งกรัมเนี่ยพยายามเลือกเป็นก้านเดียวแล้วก็หัวตันนะครับถ้าเป็นแหวนที่มีหัวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับก็คือแหวนหนึ่งกรัมเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มมีแบบสองกษัตริย์แล้วนะครับหัวที่มันเป็นสองสีนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานไประยะเวลาหนึ่งนะครับผมมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบรูปฝั่งด้านด้านขวานะครับผม ซึ่งตัวสีของมันเนี่ยมันจะลอกนะครับผมแล้วก็ไม่สวยงามนะครับเห็นไหมครับว่าความต่างของมันเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันนะครับอีกอันนึงเนี่ยสีมันจะหายไปนะครับผมใครที่จะซื้อทองแบบนี้นะครับผมก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวสีของมันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อายุการใช้งานของมันเนี่ยไม่เกินหนึ่งปีตัวสีของมันก็จะเริ่มลอกแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสียของแหวนที่เป็นหัวที่เป็นสองสีหรือว่าสองกษัตริย์นั่นเองครับทีนี้แหวนครึ่งสลึงล่ะครับเราจะเลือกยังไงแหวนครึ่งสลึงเนี่ยจะเริ่มมีลายให้เลือกเยอะกว่าหนึ่งกรัมมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นแหวนที่สามารถที่จะใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเราเลือกลายเป็นนะครับผม โดยครึ่งสลึงเนี่ยทำไมผมไม่พูดถึงเรื่องของสร้อยคอหรือว่าสร้อยข้อมือเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสร้อยคอและสร้อยข้อมือเนี่ยผมก็แจ้งไปหลายๆคลิปนะครับว่าไม่ควรซื้อน้ำหนักที่ต่ำกว่าหนึ่งสลึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางมีโอกาสขาดง่ายนะครับถ้าเราดึงหรือเกี่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะขาดเลยนะครับผมอายุการใช้งานสั้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นครึ่งสลึงลงไปนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นแหวนเท่านั้นนะครับผม แหวนครึ่งสลึงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่ผมเห็นหลายๆคนชอบซื้อกันเนี่ยมันจะเป็นแหวนที่หัวมันโป่งๆอย่างนี้นั่นเองนะครับเนี่ยครับหัวโป่งๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมแหวนที่หัวโป่งๆอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะดูออกเลยว่าแหวนของมันเนี่ยจะมีความโป่งขึ้นมานะครับตัววงของมันจะไม่เท่ากันไม่เรียบเสมอกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราไปซื้อนะครับผมโอกาสที่หัวมันจะบุบเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับผมอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้เราจะเห็นว่าหัวของมันเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะโป่งขึ้นมานะครับผมมันจะมีความโป่งขึ้นมาตรงนี้จะโป่งและมีโอกาสบุบง่ายนะครับที่สำคัญตัวนี้มันเป็นยังไงด้วยครับมันเป็นสองเส้นด้วยนั่นเองนะครับแบบที่ผมบอกไปตามแหวนหนึ่งกรัมเลยตัวที่มันมีสองเส้นขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยอันนี้โอกาสที่มันจะหักหรือว่าบุบเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากนะครับผมก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบซื้อแหวนที่เป็นหัวโป่งๆสำหรับครึ่งสลึงเนี่ยโอกาสที่เราจะได้มาเปลี่ยนทองเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับเนี่ยครับอย่างแหวนที่เป็นก้านอย่างนี้นะครับโอ้โหอันนี้มีสามก้านเลยนะครับสามก้านเนี่ยก็ยิ่งแข็งแรงน้อยกว่าตัวที่เป็นสองก้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นพวกแหวนแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วก็พังง่ายแล้วก็บุบง่ายนั่นเองนะครับ หรืออย่างพวกลายมังกรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่หัวมันจะพังจะบุบเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับแล้วมันก็จะไม่น่าใช้งานนั่นเองครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกแหวนที่เป็นหัวโป่งเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนนะครับหรืออย่างแหวนที่เป็นหัวเพชรอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็พูดไปหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าแหวนที่เป็นหัวเพชรและเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะจับเพชรได้ไม่แน่นนะครับผมโอกาสที่เพชรจะหลุดเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ใส่ทองแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ระมัดระวังมากนะครับผมอาจจะนิ้วชนนู่นชนนี่บ่อยหรือเป็นคนที่ต้องใส่แหวนในการทำงานนะครับไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศหรือทำงานอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะชนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพชรมันหลุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าใช้งานนะครับต่อให้มันซ่อมได้มันก็เป็นปัญหาจุกจิกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อทองแล้วก็ไม่อยากจะมาเสียเวลานะครับในการที่จะเอาไปซ่อมแล้วก็เสียเงินเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าไปซื้อทองที่เป็นลายที่ผมจะแนะนำต่อไปดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับผมโดยแหวนที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นแหวนที่เป็นหน้าแคบอย่างนี้นะครับผมหน้ามันจะแคบๆนะครับคือหัวมันจะไม่โป่งเห็นไหมครับผมมันจะไม่มีความโป่งขึ้นมาเยอะมากนะครับอันนี้เนี่ยโอกาสที่หัวจะบุบเนี่ยก็จะไม่เยอะเท่ากับแหวนที่เป็นพวกหัวใหญ่ๆอย่างแหวนหัวมังกรนะครับผมหรือลายจิกเพชรที่หัวมันใหญ่มากๆเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสบุบน้อยกว่านั่นเองนะครับหรืออย่างนี้ครับผมเนี่ยแหวนที่มันมีความตันที่ตัวหัวของมันนะครับเราจะสังเกตว่ามันโป่งหรือเปล่านะครับตรงนี้จริงๆมันไม่ได้โป่งนะครับผมถ้าเราจับดูเราจะรู้เลยว่ามันค่อนข้างตันนะครับแล้วก็โอกาสบุบเนี่ยยากนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแหวนตันเลยก็ได้นะครับผมตัวแหวนตัวนี้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับพวกหน้าที่มันแคบๆตัววงเล็กๆนะครับผมไม่ได้เป็นวงใหญ่แล้วก็ หน้าของมันเนี่ยไม่ได้ใหญ่หัวแบบลากมาตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เหมือนพวกลายมังกรแบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยสามารถที่จะซื้อได้นะครับเนี่ยครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือแหวนหัวแบบนี้นะครับผมแหวนที่หัวของมันตันนะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นหัวแบบโป่งขึ้นมามากใช่ไหมครับเหมือนพวกลายมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัววงของมันจะตันหน้ามันจะแคบๆนะครับหน้ามันจะไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับเนี่ยครับแหวนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแหวนหน้าแคบอันนี้หน้ามันจะใหญ่นะครับจะเห็นว่ามันต่างกันมากๆเลยใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยโอกาสที่หัวมันจะบุบเนี่ยจะน้อยกว่านั่นเองครับส่วนตัวนี้นะครับผมเวลาที่เราเอาขึ้นมาเราจะสังเกตนะครับว่าหัวของมันจะมีความโป่งมากกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่หัวจะบุบเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมตัวนี้จะแข็งแรงกว่านะครับเวลาเลือกให้เราเลือกเป็นแหวนที่หน้าแคบๆนะครับผมตัววงไม่โป่งมากนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกทองได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้นานนั่นเองนะครับหรือว่าจะเอาที่ผมแนะนำเลยจริงๆก็จะเป็นพวกลายรอบวงต่างๆนะครับผมอย่างที่ผมขึ้นให้เนี่ยหรือว่าเป็นพวกแหวนเกี้ยงตันอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อายุการใช้งานนานนะครับซื้อแล้วก็คุ้มนะครับผมและเราค่อยเอามาเปลี่ยนในอนาคตเป็นหนึ่งสลึงเป็นสองสลึงต่อไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่ทองก่อนนะครับผมก็คืออยากใส่แค่ครึ่งสลึงไปก่อนนะครับและอนาคตค่อยเอามาเปลี่ยนอีกทีเนี่ยซื้อทองพวกนี้เนี่ยก็จะคุ้มกว่าพวกลายที่ผมไม่แนะนำนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของไซส์ของแหวนเนี่ยมันมีผลต่อความแข็งแรงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามีผลมากๆนะครับผมโดยไซส์ที่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นแหวน ศูนย์จุดหก กรัมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ไซส์ไม่เกิน ห้าสิบห้า นะครับผมเพราะว่าถ้าไซส์ที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นแหวนโป่งทั้งหมดนะครับต่อให้เราจะเลือกลายตามที่ผมบอกเนี่ยมันก็ยังโป่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาจะต้องขยายเนื้อทองนั่นเองนะครับ และถ้าเป็นแหวนหนึ่งกรัมนะครับผมแนะนำว่าเป็นไซส์ไม่เกินไซส์ห้าสิบแปดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไซส์ห้าสิบเก้า หกสิบขึ้นไปถ้าเรานิ้วใหญ่ต้องใส่ไซส์หกสิบขึ้นไปเนี่ยไปซื้อแหวนครึ่งสลึงดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อแหวนหนึ่งกรัมหรือแหวน ศูนย์จุดหก กรัมที่ไซส์หกสิบไซส์หกสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้นะครับผมซื้อไปใส่แป๊บเดียวมันก็บุบแล้วนะครับผมเราก็ต้องเอามาเปลี่ยนหรือเอามาขายขาดทุนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเงินไปซื้อครึ่งสลึงทีเดียวดีกว่านะครับเพราะว่าราคาของครึ่งสลึงหรือหนึ่งกรัมเนี่ยต่อให้ทองมันขึ้นไปเยอะมากๆมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นหรอกครับผมส่วนแหวนครึ่งสลึงนะครับไซส์ผมแนะนำก็คือไม่เกินไซส์ห้าสิบเก้านะครับผมหรือว่าไซส์หกสิบประมาณนี้ก็สามารถที่จะพอได้อยู่นะครับก็คือยังพอที่จะมีแหวนที่จะเป็นลายตันแล้วก็พอที่จะแข็งแรงใช้งานได้นานอยู่นะครับแต่ถ้าไซส์หกสิบขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มโป่งแล้วนั่นเองนะครับต่อให้เราเลือกเป็นลายตันลายรอบวงหรือลายเกี้ยงมันก็เป็นแหวนเกี้ยงที่เป็นแหวนเกี้ยงโป่งนะครับไม่ใช่แหวนเกี้ยงตันอยู่ดีนะครับโอเคครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีงบประมาณสัก เจ็ดพัน บาทนะครับอยากที่จะซื้อทองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองรูปพรรณนะครับก็สามารถที่จะซื้อสะสมได้นั่นเองนะครับและในอนาคตเราค่อยนำมาเปลี่ยนเป็นทองหนึ่งสลึงสองสลึงต่อไปก็ได้นะครับผมถ้าเรายังไม่ได้มีงบพอที่จะซื้อเป็นหนึ่งสลึงหรือว่าสองสลึงเลยนะครับ หรือใครนะครับผมที่อยากจะเก็บสะสมทองนะครับผมแต่ว่ากลัวว่าทองมันจะขึ้นไปก่อนเราไม่สามารถที่จะซื้อได้ทันเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราทำการออมทองก็ได้นะครับมันจะตัดปัญหาตรงนั้นนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อทองมาไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปเปลี่ยนทีหลังนะครับก็คือค่อยๆเก็บออมเพราะว่าการออมเนี่ยเราจะได้ราคาของวันนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็แลกเป็นทองน้ำหนักเยอะๆทีเดียวเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อไปก่อนนะครับเช่นซื้อครึ่งสลึงไปก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นหนึ่งสลึงสองสลึงค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆในอนาคตเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมก็คือเราจะเสียค่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้มันก็จะทำให้การออมทองเนี่ยมันจะคุ้มกว่าการที่เราซื้อมาแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับทองคำแท่งนะครับหรือว่าทองรูปพรรณก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับผมสอบถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ